สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ท้าวแก่น เทพธิดา นักสู้ผู้ไม่แพ้ ครับสำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกณตอนนี้นะครับที่กรุงโตเกียวที่คนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับ ก็ใกล้จะจบลงเต็มทีแล้วนะครับ ซึ่งสปป.ลาวก็ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมจำนวน สี่ คนนะครับใน สาม ประเภทกีฬาก็คือยูโด กรีฑาแล้วก็ว่ายน้ำนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เหรียญอะไรกลับมานะครับ แต่ก็เป็นที่จับตาของนานาประเทศครับว่าประเทศลาวก็สามารถส่งบุคลากรด้านการกีฬาเข้ามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้ในครั้งนี้ครับ อีกหนึ่งมหกรรมกีฬานะครับ ที่กำลังจะต่อจากโอลิมปิกที่มีความสำคัญไม่แพ้กันครับ ที่คนทั่วโลกต่างก็ให้ความสำคัญมากนะครับ ก็คือพาราลิมปิกเกมครับ ซึ่งพาราลิมปิกเกมเนี่ยก็คือมหกรรมกีฬาที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกครับ รองจากโอลิมปิก ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่กรุงโรมครับประเทศอิตาลี ในครั้งนั้นนะครับมีนักกีฬาจำนวน สี่ร้อย คนจาก ยี่สิบสาม ประเทศที่เข้าร่วมครับพาราลิมปิกเกมเป็นมหกรรมกีฬาที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของนักกีฬาพิเศษจากทั่วโลก แสดงให้เห็นความสามารถของคนที่มีร่างกายที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นตามองไม่เห็น ไม่มีแขน ไม่มีขานะครับ แต่ก็มีความสามารถในการที่จะเล่นกีฬาเหมือนคนที่ร่างกายปกติ หรืออาจจะเล่นได้ดียิ่งกว่านะครับ การได้มีส่วนร่วมแข่งขันกีฬาคือสิ่งสำคัญในการเยียวยาด้านจิตใจ และสร้างความหวังให้กับนักกีฬาพิเศษได้อย่างน่ายกย่องมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมณประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ห้า กันยายนใน ยี่สิบสอง ประเภทกีฬาครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวของสปป.ลาวนะครับ ก็คือท้าวแก่นเทพธิดา ซึ่งเป็นนักกีฬาวิ่งระยะสั้น หนึ่งร้อย เมตร ประเภททุพพลภาพ ที สิบสาม เรามาฟังประวัติกันครับ ท้าวแก่นเทพธิดาครับ เกิดในหมู่บ้านลาดบวก เมืองแปกแขวงเสียงขวาง มีความบกพร่องทางการมองเห็นตั้งแต่เกิดเลยนะครับ มีพี่น้องสามคน ซึ่งมีพี่ชายอีกหนึ่งคนครับ ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นเหมือนกันเลยนะครับ เมื่ออายุได้หกขวบครับ ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนประถมสมบูรณ์ลาดบวก จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษา ก็คือป ห้า นะครับ แล้วไปเรียนต่อในระดับมัธยมต้น ที่โรงเรียนมัธยมปลายลาดบวก จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สองเลยครับในปี สองพันสิบสอง ครับ ได้ย้ายเข้ามาเรียนต่อที่นครหลวงเวียงจันทร์ โดยได้เข้าพักอาศัยอยู่ในศูนย์คนพิการ ณ ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูหน้าที่การงาน และเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์เพยวัด จนจบการศึกษาชั้นสามัญก็คือม เจ็ด ครับ ปัจจุบันครับกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีปีที่สาม ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติดงโดก คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ ภาควิชาบริหารธุรกิจสาขาการตลาด ท้าวแก่นเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ซึ่งหลังเลิกเรียนในตอนเย็นก็จะไปร่วมเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ จนย้ายมาอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ ก็ยังคงเล่นกีฬาเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำเลยนะครับ และแล้วในปี สองพันสิบสาม ได้มีโอกาสเข้าร่วมการคัดตัวการแข่งขันวิ่งคนพิการ เพื่อไปแข่งขันในมหกรรมกีฬาอาเซียนพาราเกมที่ประเทศเมียนมา แต่ในครั้งนี้ครับ ยังไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับ ซึ่งท้าวแก่นก็ยังไม่สิ้นความพยายามนะครับ ยังคงมีความสนใจและฝึกซ้อมกีฬาวิ่งอย่างต่อเนื่องเลยครับ และในปี สองพันสิบห้า โอกาสดีก็ได้มาถึงท้าวแก่นอีกครั้งนะครับ ท้าวแก่นได้ถูกคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติลาว เข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาอาเซียนพาราเกมณประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากครับ ถึงแม้จะยังไม่สามารถคว้าเหรียญใดมาได้เลย หลังจากจบการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์ ท้าวแก่นก็ได้รับโอกาสจากโครงการความช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อคัดเลือกนักกีฬา เตรียมตัวเข้าร่วมงานโตเกียวพาราลิมปิกเกม โดยผ่านองค์การ เอ ดี ดี ที ซึ่งทางองค์การได้ส่งครูฝึกชาวญี่ปุ่นผู้ชำนาญการ คือนายฮาเนะมาเป็นผู้ฝึกสอนด้านเทคนิคต่างๆให้จนถึงปัจจุบันครับ ต่อมาครับในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้ติดทีมชาติอีกหนึ่งครั้ง ได้เข้าร่วมการแข่งขันอาเซียนพาราเกมที่ประเทศมาเลเซีย ในครั้งนี้ครับ ท้าวแก่นสามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้เลยนะครับ ในรายการวิ่ง สองร้อย เมตร แต่เป็นที่น่าเสียดายครับที่ทำได้ดีที่สุดเพียงอันดับที่สี่ ในปี สองพันสิบแปด ก็ได้มีโอกาสไปร่วมเป็นตัวแทนทีมชาติลาวอีกหนึ่งครั้ง ในการเข้าร่วมการแข่งขันอาเซียนพาราเกมที่ประเทศอินโดนีเซีย ในครั้งนี้ครับ ท้าวแก่นทำผลงานได้ดีที่สุด คือการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในรายการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร ได้อันดับที่ห้าของอาเซียน ปี สองพันสิบเก้า ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมฝึกซ้อมที่เมืองอิเซชิก จังหวัดมิเอะ เพื่อเตรียมตัวในการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ เจแปนโอเพ่น ที่ประเทศญี่ปุ่น การแข่งขันในครั้งนี้ครับ ท้าวแก่นก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับสปป.ลาวครับ โดยการคว้ามาได้ สอง เหรียญทองแดงครับ ในรายการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร และในปีเดียวกันนี้เองครับ ก็ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก กีฬาประเภทลู่และลาน ในรายการ World Para Athletics Championship สองพันสิบเก้า ที่นครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งทำอันดับได้ที่ สิบสาม ของรายการชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เลยครับ และในครั้งนี้ครับ ในมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่ท้าทายความสามารถและความอดทน มานะบากบั่นของท้าวแก่นเทพธิดา ซึ่งผมเองครับก็เชื่อเหลือเกินครับ ว่าเราคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าท้าวแก่นเทพธิดาต้องกัดฟันสู้และใช้ความพยายามไม่ต่างจากนักกีฬาคนอื่น ที่มีต้นทุนที่ต่างออกไป ซึ่งก็ไม่เคยทำให้เขาย่อท้อ จนสามารถพาธงชาติลาวไปปักบนเวทีโลกได้อีกครั้ง เป็นกำลังใจให้กับท้าวแก่นเทพธิดานะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
กดติดตามกดแชีร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด